นายกเศรษฐายันเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ขั้นตอนอาจล่าช้า แต่ยังอยู่ในไทม์ไลน์ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจไว้ให้กับนายเอกด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินยืนยันเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท อยู่ในไทม์ไลน์แม้ขั้นตอนอาจล่าช้าโดยเฉพาะการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาท รับยังไม่ทราบข้อมูลล่าสุดรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ส่งหนังสือถามกฤษฎีกาท่านนายกเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยถึงโครงการการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่าการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทจำเป็นต้องคอยขั้นตอนการดำเนินงานก่อน จึงอาจจะล่าช้าไปบ้างแต่ถือเป็นขั้นตอนที่มีความชอบธรรมและตรวจสอบได้จากทุกภาคส่วนที่ผ่านมาได้หารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับการขับเคลื่อนโครงการเงินดิจิตอลวอลเล็ตและเป็นเรื่องที่หลายภาคส่วนเรียกร้องมาว่าพรบเงินกู้ต้องผ่านคณะรัฐมนตรีหรือครม.ซึ่งครม.เป็นตัวแทนของสส ส่วนสสเป็นตัวแทนของประชาชนถ้าผ่านครม.ก็ถือว่าผ่านความเห็นชอบของประชาชนท่านนายกกล่าวเอาไว้นะครับ ส่วนขั้นตอนการตรวจสอบข้อกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาจะเป็นผู้พิจารณาว่าถูกต้องตามหลักหรือไม่หากผ่านก็แสดงว่าเห็นชอบและการที่ต้องผ่านระบบรัฐสภาถือเป็นการชี้แจงรายละเอียดให้สภาได้มีการซักถามส่วนกรณีที่การส่งหนังสือขอให้ตอบความคิดเห็นเกี่ยวกับการยกร่างพรบเงินกู้จากทางนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังในฐานะคณะกรรมการการเงินดิจิทัลชุดใหญ่นายกเศรษฐายังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าตอนนี้ยังไม่ได้พูดคุยกันผมได้พูดคุยกับกฤษฎีกาบอกว่าทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนซึ่งเป็นครั้งเดียวที่ได้พูดคุยกับกฤษฎีกาขณะนี้การดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆยังคงอยู่ในไทม์ไลน์เดิมนะครับ และเชื่อว่าในอีกไม่กี่วันนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ก็คงจะส่งหนังสือสอบถามเรื่องการตีความข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการออกพรบเงินกู้ ห้าแสนล้านบาทเพื่อนำมาใช้ในโครงการเติมเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตของทางรัฐบาลต่อสำนักคณะกรรมการกฤษฎีกานั่นเองนะครับตรงนี้ก็เอามาฝากกันนะครับเป็นความคืบหน้ากันแล้วกันว่าในช่วงนี้สัปดาห์นี้นะครับวันศุกร์กันแล้วนะครับมีความเคลื่อนไหว มาประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นช่วงค่ำผมจะมาสรุปข่าวในรอบสัปดาห์นี้ให้ทุกท่านฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันในช่วงเย็นค่ำๆนะครับสำหรับวันนี้ถ้าชื่นชอบคลิปข่าวสารนี้อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ให้กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ